คว้ามงกุฎนางสาวไทยปี 2024 ดินสอสี พนิดา เขื่อนจินดานางงาม จากจังหวัดเชียงใหม่คว้ามงกุฎนางสาวไทย ประจำปี 2567 ไปครองเป็นนางสาวไทยคนที่ 55 ของประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับนางสาวไทยคนใหม่ คนที่ 55 ของประเทศไทย ประจำปี 2024 อย่างดินสอสี พนิดา เขื่อนจินดานางงาม จากจังหวัดเชียงใหม่ ที่คว้ามงกุฎนางสาวไทยไปครอง และรางวัลรองอันดับหนึ่งได้แก่นิ้งพรสิริกุล พัวทาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และรองอันดับสองได้แก่แคท อาทิตยาเบญจปักษ์จากจังหวัดนครราชสีมา ดินสอสี พนิดาตอบคำถามที่ทำให้มงลงที่ว่าถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางสาวไทย คุณคิดว่าคุณจะใช้ตำแหน่งนางสาวไทยอันทรงเกียรตินี้ขับเคลื่อนเรื่องใด เพราะอะไรเธอตอบว่าอยากจะขับเคลื่อนเรื่องการเห็นคุณค่าของตัวเองดินสอสีอยากผลักดันเรื่องนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่กำลังรู้สึกแพ้สุดท้ายแล้วอยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อเรายอมให้ตัวเองมีความสุขเราจะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โดยผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย จะได้มงกุฎเกียรติสายใยผูกพันจากกาเดมอนส์พร้อมรับคทาชิราวุธ ประจำตำแหน่งและดอกไม้ประจำตำแหน่ง และเงินรางวัลมูลค่า 800,000 บาท และเข้าอยู่ในคอนโด Asset Wise ฟรีเป็นเวลา 1 ปีพร้อมด้วยรางวัลจากสปอนเซอร์รวมถึงเป็นตัวแทนในการนำเสนอวัฒนธรรมไทย สู่สายตาชาวโลกตามคอนเซ็ปต์ของการประกวด Local to Global จากพลังท้องถิ่นไทยสู่สากลด้วย